สวัสดีครับ คลิปนี้ ก็จะมาชม พระปิดตา เนื้อเมฆสิทธิ์หลวงพ่อทับวัดอนงค์กันนะครับ ซึ่งผมก็สะสมไว้หลายองค์นะครับที่เห็นนี่ ก็มีทั้ง พิมพ์ต้อและพิมพ์ชลูดนะครับแล้วก็จะแถมพิมพ์ หลวงปู่สุขให้ ชมอีกองค์หนึ่งนะครับองค์ของหลวงปู่สุขนะครับก็ เป็นเนื้อเมฆสิทธิ์นะครับเป็นเนื้อเมฆสิทธิ์ทั้งทั้งหมดนะครับ เดี๋ยวแล้วก็ผมก็จะดูให้ดูทั้งวิธีการสร้างและหลักการพิจารณานะครับ สักครู่นะครับ เอาเอาพิมพ์ต้อก่อนนะครับพิมพ์ต้อที่เห็นเนี่ยเป็นพิมพ์ต้อใหญ่นะครับมีสององค์ส่วนลูกอมอันนี้เป็นเขาเรียกว่าเม็ดกระดุมนะครับอันนี้เป็นเป็นเม็ดกระดุม ก็เดี๋ยวจะค่อยค่อยๆอธิบายไปนะครับ เพราะว่าผม เห็นในในในเน็ตเยอะนะครับแต่ว่าบางองค์ก็ไม่ไม่น่าจะใช่นะครับ เดี๋ยวก็จะอธิบายไปนะครับ ที่เห็นนี่สององค์นี่ อีกองค์หนึ่งเป็นพิมพ์แต่ง นะครับเป็นพิมพ์ต้อใหญ่ทั้งคู่นะครับอีกองค์หนึ่งเป็นพิมพ์แต่งและอีกองค์หนึ่งเป็นพิมพ์ที่ ไม่แต่ง พิมพ์แต่งก็จะมีมือนะครับมีมือมีนิ้วนะครับ มีนิ้ว ส่วนพิมพ์ไม่แต่งนั้นเขาก็จะไม่ได้ ไม่ได้ซ้อนิ้วนะครับ พิมพ์แต่งนี่เป็นพิมพ์ที่สวยนะครับราคาก็อาจจะแพงกว่านะครับราคาก็อาจจะแพงกว่า เดี๋ยวผมขอหยิบไม้ชี้แป๊บหนึ่งครับ พอดีไม้ชี้ ก็ผมขออนุญาตใช้ไม้จิ้มฟันกันแล้วกันนะครับ นะครับเพราะว่าจะไม้ ชี้ที่เตรียมไว้มันไม่มีแล้วนะครับ นี่ครับ อันนี้ก็เป็น พิมพ์แต่งนะครับพิมพ์แต่ง ซึ่งเขาจะแต่งมีนิ้วนะครับ หลักการพิจารณา เอ๊ะไม่ไม่ค่อยชัดเดี๋ยวเดี๋ยวให้เขาจับ อ่าต้องเอามือเข้าใกล้ๆนี่ครับหลักการพิจารณานั้น ก็คือ จะต้องดูดูรอยซ้อร่องนะครับ ก็จะมีรอย ซ้อร่องตลอดนะครับก็จะแทง น่าจะแทงทีเดียวเขาก็จะไม่ซ้ำนะครับเนี่ยหลักการเขา นะครับเขาจะแต่งบรรจงมากนะครับ เนี่ยอันนี้ก็ครบห้านิ้วเลยนะครับและตามพื้นผิวเนี่ยก็จะมีรอย เซาะร่องนะครับเขาใช้เครื่องมือโบราณนะครับละเอียดมากนะครับในการเซาะร่อง นี่ เห็นไหมครับจะมีร่องรอยแล้วผิวพระเนี่ยก็จะเป็น เขียวทึบๆลักษณะนี้นะครับแต่เนื้อพระของหลวงพ่อทับวัดอนงเนี่ย เขาจะมีหลายโซนนะครับเนี่ยก็จะมีสีแดงๆนะครับเนี่ยมีสีแดงๆนั่นก็คือเนื้อผสมทองแดงผสมกำมะถันผสมปลาหลอดหลายๆอย่างเนื้อก็จะออกเป็นสีลุ้งๆ บางคนก็ว่าเหมือนปีกแมลงทับคำว่าปีกแมลงทับนี่ตามความเข้าใจของผมนั้นคำว่าเขียวปีกแมลงทับคือจะมีสีลุ้งๆนะครับแต่มีสีลุ้งเหลือบเป็นสีน้ำตาลสีม่วงสีส้มสีแดงสีน้ำเงินอะไรประมาณนี้นะครับ สีลุ้งๆก็มีอะไรล่ะ ม่วงครามเขียวเหลืองน้ำเงินแสดแดงอันนี้ท่องมาตั้งแต่เป็นนักเรียนนะครับเนี่ยนะครับเห็นไหมครับตรงเนี้ยจะเห็นรอย รอยใช้เครื่องมือนะครับคล้ายๆตะไบนะครับคล้ายๆตะไบนั้น เอ่อ มาแทงมาเก็บงานนะครับเนี่ยเห็นไหมครับ นี่คือ ลักษณะของ เอ่อหลวงพ่อทับวัดอนงค์นะครับหลวงพ่อทับวัดอนงค์ผมคอยจะทับวัดทองอยู่เรื่อยเลยครับ อ่าพ่อทับวัดอนงค์นะครับนี่เป็นสีแดงๆเนี่ยมีทองอ่าซาแดงๆทองแดงนะครับนี่แล้วก็ร่องรอยการ แต่งนะครับร่องรอยการแต่ง นะครับคราวนี้มาดูด้านหลัง ด้านหลังเนี่ย คือหลวงพ่อทับวัดทอวัดอนงค์เนี่ย ความเข้าใจของผมคิดว่า มีทั้งหยอดข้างหลัง และ ติดช่อนะครับมีทั้งหยอดข้างหลังและติดช่อเดี๋ยวจะให้ดูพิมพ์ชลูดมีติดช่อเห็นชัดเจนนะครับ แล้วก็เนื้อนะครับเนื้อของ อวัดอนงค์เนี่ยเนื้อเมฆสิทธิ์เนี่ย ก็จะ เป็น ย่นย่นนะครับเนี่ยเห็นเป็นย่นย่นนะครับเนี่ยเห็นเป็นย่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 น นะครับ เอ่อเนี่ยนะครับต้องหมุนดูรอบๆเนี่ยเป็นย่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 นอย่างนี้นะครับ เนื้อเมฆสิทธิ์วัดอนงค์เนี่ยวัดอนงคารามนะครับ ก็จะเป็นย่นย่น แล้วก็จะมีรอย เอ่อเท นะครับเนี่ยเห็นไหมครับ นี่คือเนื้อด้านหลัง นะครับรอยเทตะไบ รอยเทน้ำทองด้านหลังนะครับแล้วก็จะขัดเกลาจนมันนะครับอันนี้เป็น เป็นพิมพ์ เรียกว่าเป็นพิมพ์ ต้อใหญ่นะครับเป็นพิมพ์ต้อใหญ่อันนี้เป็นพิมพ์แต่งต่อไปเป็นพิมพ์ไม่แต่ง นะครับเป็นพิมพ์ไม่แต่ง ก็จะเห็นได้ว่า ไม่มีนิ้วแล้วนะครับแต่ก็จะมีร่องรอยการเก็บบ้างนิดหน่อยนะครับเนี่ยอย่างเนี้ยก็จะมีรอยเอาเอาตะไบเล็กๆครับ เนี่ย ไถปึ๊ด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 เนี่ยมันก็มีรอยนิดหน่อยแต่ว่าไม่มีนิ้วนะครับไม่มีนิ้วเห็นไหมครับอันนี้เป็นพิมพ์ไม่แต่งนะครับแต่ก็มีรอยเก็บงานนิดหน่อย นะครับนี่คือ หลวงพ่อทับวัดอนงคารามนะครับ เขาก็จะมีในในเบ้าเนี่ยใน เบ้าหล่อเนี่ยเขาก็จะมีจางๆมาเหมือนกันนะครับแต่ว่ามีรอยแบ่งชัดเจนนะครับ อันนี้เป็นพิมพ์ต้อนะครับเป็นพิมพ์ต้อใหญ่นะครับ แล้วก็ข้างหลังก็จะมีรอยเทเหมือนกันนะครับเห็นไหมครับ มีรอยเทเหมือนกัน ครับอันนี้เป็นพิมพ์ต้อใหญ่เป็นพิมพ์ แต่ง และพิมพ์ไม่แต่ง นะครับนี่คือพิมพ์แต่งและพิมพ์ไม่แต่ง นะครับ เดี๋ยวจะให้ดูลูกอมนะครับลูกอมเนื้อเมฆสิทธิ์ วัดอนง นะครับวัดอนงคารามเนี่ยอันนี้ จะดูข้างด้านหลังนะครับดูด้านหลังเนี่ยครับที่ผมบอกว่า เนื้อเนี่ยก็จะมีแตกเห็นไหมครับเป็นยับย่นนะครับยับย่นคล้ายๆ หลวงพ่ออะไรอ่ะหลวงพ่อที่สุพรรณนะหลวงพ่อโว้ยวัดมะนาวนะครับเนี่ย ก็จะมีการแตกเหมือนกันนะครับอันนี้คือลูกอมเมฆสิทธิ์อ่าเป็น ลูกอะไร เม็ดกระดุมนะครับเม็ดเม็ดกระดุมเนี่ยเห็นไหมครับนี่รอยเทน้ำ น้ำทองลงไปตรงนี้นะครับ ก็จะเหมือนคล้ายๆกับ พิมพ์ไม่แต่ง นะครับเห็นไหมครับ เนี่ยด้านหลังเนี่ยก็จะมีรอยหยอดลงไปเหมือนกันนะครับพระวัดอนงเนี่ย นะครับ มีทั้งแบบหยอดอย่างนี้นะครับในเม็ดกระดุมและในพระปิดตาเห็นไหมครับมีรอยหยอดเหมือนกันนะครับทั้งเม็ดกระดุมและพระปิดตาทั้งสององค์ นะครับต่อไปจะให้ดู พิมพ์ชลูดนะครับพิมพ์ชลูดเนี่ย ไม่ใช่เป็นหยอดละ พิมพ์ชลูดเนี่ย เดี๋ยวให้ดูนะครับอันนี้ ขอพัก พิมพ์ต้อไว้นะครับ อันนี้พิมพ์ชลูด นะครับ พิมพ์ชลูดเนี่ย ผมดูผมมีให้ดูหลายองค์เลยนะครับ ผมมีให้ดูหลายองค์เลย พิมพ์ชลูดเนี่ยเนี่ยแถมองค์กลางก็คือพิมพ์หลวงปู่สุขนะครับ เดี๋ยวจะหยิบให้ดูนะครับ หยิบให้ดูสามองค์ก่อนนะครับหยิบให้ดูสามองค์ก่อนอันนี้คือพิมพ์ชลูดนะครับ เป็น ไม่รู้ว่าเป็นพิมพ์ชลูดใหญ่หรือชลูดกลางนะครับแต่ที่จะให้ดูก็คือ ลักษณะของ พระนะครับลักษณะของพระก็คือเป็นพระที่มีช่อนะครับนี่ มีช่อนะครับรอยหักช่อทั้งสามองค์เลยนะครับจะมีรอยหักช่อทั้งสามองค์นี่ นี่ครับ เป็นรอยหักช่อชนวนทั้งสามองค์ด้านล่างนะครับเป็นรอยหักช่อชนวนเพราะฉะนั้นหลวงพ่อทับวัดอนงค์เนี่ย ก็จะ มีทั้งแบบหยอดด้านหลังและ มีทั้งแบบช่อนะครับช่อนั้นก็จะรวมไปถึง พิมพ์ หลวงปู่สุขด้วยก็จะมีติดช่อ นะครับนี่รอยหักช่อนะครับรอยหักช่อออกไป นะครับอันนี้ก็เป็น หลวงพ่อทับวัดอนงค์ ก็คือพระ คือพระเขาไม่ได้ใช้เลยนะครับบ้านนี้นะครับเขาเก็บถามว่าเก็บยังไงเนี่ยโหทำไมใหม่จังเขาบอกว่า เอ่อเก็บไว้ในกล่องในตู้นะครับเก็บไว้ในกล่องในตู้ก็ ไม่มีหิ้งนะครับเขาก็ เป็นข้าราชการเก่านะครับท่านเสียชีวิตไปแล้วนะครับคราวนี้ผมก็จะ ให้ดู นะครับให้ดู ลักษณะผิวอีกแบบหนึ่งของนี่นะครับ เห็นไหมครับเป็นเม็ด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 ขึ้นมาเนี่ยอันนี้คือ <coughs> โทษครับ อันนี้คือ รอยเดือดนะครับรอยเดือดของ เอ่อเนื้อนะครับก็จะเป็นเม็ดๆอย่างนี้นะครับ นี่คือผิวอีกแบบหนึ่งนะครับนอกจากมีรอยย่นๆนะครับมีรอยย่นๆแล้ว ก็จะมีรอยเดือดอย่างนี้ แทบจะทุกองค์นะครับที่ผ่านตามานะครับ อันนี้ก็คือเนี่ยด้านข้างก็จะมี มีเนื้อนูนๆออกมาครับนี่เนื้อนูนๆออกมา ดูด้านหลังบ้างนะครับด้านหลัง เนี่ยครับ ด้านหลังเนี่ยก็จะเป็นรอยเนื้อก็จะบางองค์ก็จะเห็นเป็นย่นๆเนี่ยลักษณะนี้นะครับย่นๆนี่คือแล้วก็จะมีคราบดำๆนี่ความเก่านะครับคราบดำๆของเนื้อนะครับ คราบดำๆของเนื้อ อ่า ดูองค์ต่อไปนะครับองค์ต่อไป นี่ นะครับ นี่ดูองค์นี้มั่งนะครับ เห็นไหมครับ เขาก็จะโบโบหน่อยแล้วก็จะมีรอยเดือดเห็นไหมครับ รอยเดือดของ เอ่อ โลหะ น้ำทอง ก็จะเป็นเม็ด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 เล็กๆนะครับเม็ดเล็กๆขึ้นมาเต็มเลยนะครับ นี่ด้านข้างก็จะมีลักษณะนี้นะครับดูด้านใต้นะครับนี่รอยหักนะครับรอยหักชนวนอันนี้ก็คือด้านหลังนะครับด้านหลังก็จะมีรอย ก็เป็นชัดเจนว่าเป็นพระหล่อนะครับผิวพระก็จะเป็นออกสีลุ้งๆนะครับสีเขียว อมเขียวออกเทาออก สีเหลืองบ้างส่วนมากก็ออกเนื้อเขียวนะครับ องค์นี้ก็ เหมือนกันแต่องค์นี้นั้นเห็นไหมครับ รอยเดือดเต็มเลยนะครับเนี่ยดูข้างๆเนี่ย นะครับรอยเดือดเต็มเลยเป็นเม็ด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  อันนี้เป็นลักษณะของ การทำนะครับ ลักษณะของการทำอันนี้เป็นรอยคราบ รอยคราบเก่านี่ยังอยู่นะครับ อันนี้องค์ก็ เป็นคราบสีน้ำตาล นะครับคราบสีน้ำตาลเก่า คราบอย่างเงี้ย ต้องเป็นร้อยปีนะครับถึงจะมีคราบนี้ถึงแม้ว่าพระจะอยู่ในกล่องเก็บในที่อย่างดีนะครับ นี่องค์นี้ก็เห็น นูนชัดเจนนะครับเนี่ย รอยหักช่อเลยนะครับเนี่ยแม้กระทั่งในเนื้อพระนะครับก็จะเป็น ยิบยิบแตกย่นย่นนะครับรอยยับย่นเหมือนกันนะครับเนี่ยเป็นรอยยับย่นเหมือนกัน ด้านใต้พระนะครับ ด้านที่เป็นชนวนหักออกไปนะครับ นี่อันนี้ก็เป็น พิมพ์เรียกว่า พิมพ์ยืดนะครับเดี๋ยวให้ดูอีกองค์หนึ่งนะครับซึ่งบางทีนั้น ด้านข้างก็ ไม่มีนูนๆเหมือนกันนะครับเนี่ย นะครับก็น่าจะมีสองบล็อกนะครับน่าจะมีสองบล็อก อันนี้ก็ให้ดูถึงแม้ว่าองค์นี้จะ ดูแบบ ไม่มีด้านข้างอย่างนี้แต่ก็จะมีนิดๆหน่อยๆนะครับไม่มีด้านข้างแต่เห็นไหมครับลักษณะการสร้างเหมือนกันจะมีรอยเดือดๆนะครับและที่ก้นก็จะมีรอยหัก นะครับรอยหักของช่อนะครับเหมือนกันนะครับด้านหลังก็เป็นลักษณะนี้นะครับ เดี๋ยวจะให้ดูอีกองค์หนึ่งนะครับเป็นพิมพ์หลวงปู่ศุข นี่พิมพ์หลวงปู่ศุข พิมพ์หลวงปู่ศุขเนี่ย ก็จะเห็นว่าการเทนั้นก็จะไม่ค่อยสวย นะครับการเทนั้นก็จะไม่ค่อยสวยแต่ก็รู้ว่า เป็นพิมพ์หลวงปู่ศุขนะครับ อันนี้ก็พระมาจากบ้านเดียวกันนะครับ เขาเก็บไว้อย่างดีนะครับเขาห่อผ้าใส่กล่องไว้อย่างดีนะครับ เพราะฉะนั้นพระก็เลยสภาพใหม่มากนะครับผมก็มาเก็บไว้อย่างดีเหมือนกันเนี่ยรอยหักชนวนออกไป เห็นไหมครับ อันนี้คือหลวงพ่อทับวัดอนง คารามนะครับหลวงพ่อทับวัดอนงคาราม ถึงแม้ว่าจะดู มันแต่ว่าความเก่านั้น ดูได้นะครับเนี่ยดูรอยหม่นของความเก่าเนี่ย นะครับดูความหม่น รอยหม่นซึ่ง อยู่ในห่อผ้าและก็อยู่ในกล่องอีกทีหนึ่งนะครับเขาเก็บไว้อย่างดีนะครับ เป็นข้าราชการเก่านะครับ นี่ เนื้อ เมฆสิทธิ์นะครับเป็นเนื้อเมฆสิทธิ์ ดูสวยงามนะครับดูสวยงาม ไม่ได้ใช้เลยนะครับไม่ได้ใช้เลย โอเคครับคลิปนี้ก็เอามาให้ดูกันแค่นี้ครับ คือเป็นผ้าปิดตาแล้วก็เป็น ผ้าปิดตาพิมพ์ต้อ นะครับ พิมพ์ต้อพระเม็ดกระดุมนะครับ ผ้าปิดตา พิมพ์ต้อ นะเม็ดกระดุมนะครับ พระปิดตาพิมพ์ชลูด นะครับ พิมพ์ชลูดแล้วก็พระ หลวงปู่สุขพิมพ์หลวงปู่สุขของหลวงพ่อทับวัดอนงคารามนะครับ สวัสดีครับ